ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz E สองสามศูนย์ ELEGANCE คันนี้เป็นโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ มือแรกป้ายแดงสวยเดิมสภาพดี เกียร์อัตโนมัติ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า แอร์จอ แอร์เย็นฉ่ำๆ ภายในยังสวยสะอาดเบาะไม่มีขาด ภายนอกสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Airbag เอ บี เอส Cruise Control ระบบไฟฟ้าทั้งคันมีม่านหลัง แม็ก เอ เอ็ม จี ขอบ สิบเจ็ด เครื่องช่วงล่างแน่นขับทางไกลสบาย ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐม สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ